ลิเวอร์พูลนะครับกำลังจะบรรจุกระสุนเข้ากระบอกปืนอีก สี่สิบ ล้านปอนด์ค่าตัวของฟาบินโญ่ที่จะได้รับจากอัลเอติฮัดกำลังนะครับเจรจาและยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการแล้วในการขอซื้อตัวมิดฟิลด์บราซิลนะครับไปร่วมงานต้องถือว่าเป็นกระสุนที่บีบบังคับให้ลิเวอร์พูลต้องหวนคืนกลับไปอยู่ในตลาดนักเตะอีกครั้งและการเข้าไปในตลาดนักเตะครั้งนี้มันสำคัญอย่างไรนะครับมันสำคัญตรงที่ว่ามิดฟิลด์ตัวรับที่ลิเวอร์พูลจะเอาเข้ามามันจะต้องไม่ใช่เป็นดาวรุ่งมันจะต้องเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีด้วยเรื่องของประสบการณ์เรื่องของฝีเท้านี่คือองค์ประกอบหลักที่ลิเวอร์พูลจำเป็นที่จะต้องเฟ้นหาให้ได้โดยด่วนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับคว้าตัวฟาบินโญ่มาจากโมนาโกในปี สองพันสิบแปด ค่าตัว สี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ใช้งานไปแล้ว ห้า ปียังขายได้ สี่สิบ ล้านปอนด์แบบนี้กับวัย ยี่สิบเก้า เข้าสู่ สามสิบ ปีของฟาบินโญ่ถือว่าไม่ต้องคิดอะไรมากพอเรามาดูกันว่าใครล่ะจะมาเป็นตัวแทนของฟาบินโญ่ในตลาดแห่งนี้ถ้าหากมองเรื่องของโรเมโอลาเวียหรือจะเป็นไรอันกราเวนเบิร์ชที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ก็ตามแต่ดูเหมือนว่านั่นอาจจะเป็น option ที่ลิเวอร์พูลจะซื้อมาเพื่อการ standby เป็นการซื้อเพื่ออนาคตมากกว่ามอยเซสไกเซโดหรือออเรเลียงชัวแมนี่ก็โผล่ขึ้นมาแต่สองเจ้านี้คงต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะว่าเราดำเนินการมาช้าไปโดยเฉพาะเรื่องไกเซโดเชลซีเดินหน้าไปเยอะแล้วก็น่าจะไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ขณะเดียวกันชัวเมนี่เรอัลมาดริดก็ไม่อยากจะขายมันเลยทำให้ชื่อของนักเตะที่เคยผ่านแล้วก็มีประสบการณ์เวทีต่างๆมาก็อาจจะทำให้ถูกพิจารณาเข้ามาก็มีชื่อของใครบ้างชื่อของโซฟิยานอัมราบัตอัมราบัตนี่ก็ต้องถือว่าเป็นนักเตะนะครับที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกันมาตั้งแต่ช่วงฟุตบอลโลกแล้วนอกจากนี้ยังมีชื่อของนักเตะอีกหลายหลายคนไม่ว่าจะเป็นปาลินยานะครับของฟูแล่มซึ่งรายนี้บอกเลยว่าอาจจะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูงแต่รู้หรือเปล่าครับว่าค่าตัวฟูแล่มเรียกไปยังเวสต์แฮมสูงถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวอีกคนหนึ่งคือคาวินฟิลลิปคาวินฟิลลิปตัวสำรองนะครับที่ไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งของโรดี้ได้แม้ว่าจะเป็นดาวรุ่งแต่นี่คือดีกรีทีมชาติอังกฤษถ้าเอาคาวินฟิลลิปมาสู่ทีมจะได้สองเด้งเลยเพราะนี่คือ homegrown ด้วยเหมือนกันเมื่อมาพิจารณาแล้วก็คงคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะปล่อยมาลิเวอร์พูลไหมจะปล่อยให้กับทีมที่เป็นหอกข้างแคร่หรือเปล่าตรงจุดนี้ต้องมาดูกันหลังจากนี้ไปนะครับทั้งเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ยอร์กชมัตเคอร์คงอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วนักเตะที่มีอยู่ใน list ทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นใครคงต้องงัดไม้เด็ดแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า pre-season มันเริ่มต้นแล้วนักเตะใหม่ จำเป็นที่จะต้องเข้ามาเรียนรู้ระบบจำเป็นที่จะต้องมารู้แผนการแล้วก็สิ่งต่างๆที่ลิเวอร์พูลต้องการที่จะให้เขาเล่นตรงจุดนี้แม้จะมีเวลาแต่มันก็โดนเวลาบีบด้วยเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่น่าสนใจเลยแม้ว่าจะได้เงิน สี่สิบ ล้านปอนด์มาแต่จะทำอย่างไรให้เงิน สี่สิบ ล้านปอนด์นี้แปลงค่าออกมาให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดซึ่งตรงนี้ต้องตัดสินใจนะครับก็ตรงนี้มันก็อาจจะเป็นอีกเหลี่ยมหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้เกิดความแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้มันก็เป็นไปได้เช่นกันการดึงนักเตะตอนนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องคัดของเกรดดีๆเข้ามาสู่ทีมแล้วลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ถนัดเหลือเกินในเรื่องของดิวดำดินดิวปาฏิหาริย์ก็มาดูกันว่าที่สุดแล้วมันจะสร้างปาฏิหาริย์อย่างที่ทุกคนคาดหวังกันเอาไว้ได้หรือเปล่าอีกไม่นานนะครับก็คงจะรับทราบกันแล้ว